กลับมาเรื่องคุณพินิจเนี่ยมันก็มีการแบบติฉินนินทาว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของกล้วย30เครือไปตกอยู่แถวแถวบ้านคุณพินิจหรือเปล่าที่ทำให้มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
นะ อันนั้นมันเป็น
ใครไปทำกล้วยหล่น30เครือ อ่าฮะ
แสงสุดท้ายมันไม่ใช่ตัวแปรทั้งหมด
ครับ
ถ้าตัวแปรทั้งหมดเนี่ยอย่างที่พี่ไพศาลว่ามาเนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่คุณพินิจเนี่ยนะครับขบคิดมาตลอด
อ๋อ อืม ครับ
แต่พอมามันมามีแสงสุดท้ายที่คุณพินิจเห็น วาบในปลายอุโมงค์นี้ก็คือเงื่อนไขว่าพี่จะเล่นสนามเล็กใช่ไหม
อืม ครับ
พี่ก็เล่นไปอย่างมีความสุข
อืม
พี่ก็เล่นไปอย่างมีความสุขแล้วก็คือสนามเล็กจะไม่มีคนของผมกลุ่มของผมลงไปแข่งกับพี่
อ๋อเป็นสัญญาสุภาพบุรุษสัญญาใจกันเลยเนี่ยนะ
สุภาพบุรุษแล้วพี่มีอะไรที่
ครับ
คือผมว่า
จะต้องให้น้องดูแลก็บอกมาอันนี้ข่าวลือเชิงลึกผมนะ
อ๋อ อ๋อครับ <laughs> ครับพี่ไพศาลว่าไงฮะ
ครับ คือ ลำปางเนี่ยไอเห็นบอกว่าทางเข้าเมืองประตูมันแคบอะครับถ้าเบียดกันเนี่ยมันเหยียบหัวแม่เท้าแน่นอน
อ่า ครับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าต่างคนต่างจะเข้าประตูนี้กันนะเข้าประตูนี้นะเหยียบ
ฮะ
ครับ
หัวแม่เท้ากันเพราะงั้นก็
ครับ เออ
ดีกว่าถ้าเรียงแถวเข้าเอาพี่เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมเข้าตามไปช่องนี้
อ่
ครับ
มันก็สบายใจไม่ต้องเหยียบหัวแม่เท้ากัน
า
ครับ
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 ก็คือพี่ประสงค์จะเล่นสนามเล็กพี่ก็เล่นสนามเล็กให้มีความสุข
อืม ครับ
ตรึงฐานของพี่ไว้แล้วก็จะไม่มีทีมของผมคนของผมมาทำให้พี่
เออ
ขุ่นเคืองขัดข้อง
ครับ
หรือว่าผิดข้องหมองใจอะไรกันพี่จะให้ผมรับใช้อะไรก็บอกมา
เออ ครับ อื
แล้วก็ต่อไปในอนาคตไปว่าเราก็ค่อยอาจจะทำงานการเมืองในสนามใหญ่
ม ครับ
นี่ข่าวลือเชิงลึกที่ผมได้มานะ
เออ ครับอ่าฮะ
คุณพินิจก็เลยคิดว่าโอ้มันก็อยู่ในจังหวะการเปลี่ยนผ่านพอดีเหมือนกันนี่นะอย่างน้อยก็สมประสงค์สนามเล็กจะไปสร้างศัตรูในสนามใหญ่ไป
เออ ครับ
แล้วสร้างศัตรูในสนามใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้กระแส
อืม ครับ
เยียวยาโควิดของลุงตู่ก็มาแรงพอหันกลับมาดูแบ็คข้างหลังก็ระส่ำระสาย
อืม ครับเออ
ก็เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมากระสุนดินดำก็ส่งมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
นึกภาพออกไหมฮะ
เออฮะ ใช่ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นกำขี้ดีกว่ากำตดดีกว่า แล้วอนาคตอาจจะรุ่งโรจน์
เออ ครับ
ไม่แน่ต่อไปอาจจะเข้าสู่มุ้งของเจ้าของสวนกล้วยก็ได้ในการเลือกตั้งสนามใหญ่ครั้งหน้า
เออ ครับ <laughs> อายุต้องปูนนี้แล้วเนี่ยนะคุณสุปัน
ไม่มันมีลูกมีหลานไงมีเครือญาติไง
<laughs>
คือผมคิดว่าคนอย่างคุณพินิจเนี่ย
ครับ
เก๋าขนาดนี้แล้วเนี่ยคงจะไม่ลงเล่นการเมืองด้วยตัวเองแล้ว
เออ ครับ
เอา
อ่าฮะ
คงจะนั่งอยู่ที่ท้องถิ่นุ
คุณพินิจ ค ณพินิจนี่เขาก็นักการเมืองลายครามก็ผ่านมากับ
กับ
เออ
หลายพรรคแล้ว
ครับอืม
กับ
เขาไม่ใช่ว่าไทยรักไทยเพื่อไทยอะไรอย่างเดียวเขาผ่านกันมาเยอะ
ครับ
ครับ
กับ
เออ อายุก็ปาเข้าไปต้อง
ก็อาจจะสร้างทายาทการเมืองคือสร้าง การเมืองผ่านตัวแทนเอาลูกเอาหลานหรือเอาเด็กปั้นในกระถาไปวางก็ได้
ครับอ่า
แต่ผมคิดว่าคุณพินิจตัดสินใจแบบนี้ก็คือว่าตอนแรกก็ยังลังเลอยู่แต่พอแสงสุดท้ายมันมาว่ามาก็เลยตัดสินใจ
อ่าฮะ ครับ อืมครับ
ย้อนกลับไปที่เพื่อไทยที่คุณศักดิ์ชัยบอกจะอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่าผมว่าไม่หรอก
เออครับ
ก็ถืออาศัยเงื่อนไขเนี้ยใครจะไปก็ไป ใครจะอยู่ก็อยู่
อ่า ครับ
อาศัยที่ว่าการใช้อาศัยเงื่อนไขแบบนี้เปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่
คือ
ไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปพูดเหน็บแนมให้เจ็บช้ำน้ำใจไปเป็นศัตรูทางการเมืองในอนาคตแต่เพื่อไทยก็จะอยู่แบบนี้แหละใครอยู่ก็อยู่
เออ ครับ ครับ เออ
ใครไปก็ไปแต่ถ้าเพื่อไทยจะแตกไม่มีสถานะทางการเมืองเลยผมว่าไม่ใช่
ครับ อ่า
มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เครือข่ายกลไกในส่วนของ ผู้สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยต้องคงสถานะทางการเมืองของเพื่อไทยไว้
ครับ อืม ครับอืม
เพราะมันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ความเป็นการเมืองของเพื่อไทยจะต้องปกป้องพวกเขาไว้
อ่าฮะ ครับอืม อ่าฮะ
ส่วนใครจะไปตั้งอะไรยังไงก็แล้วแต่
ครับ
มาเป็นพันธมิตรกันได้ก็ต้องเป็นพันธมิตรแล้ว
ก็อาจจะเป็น หมากกลใหม่อ่าฮะ
ครับแล้วคนที่จะออกไปตั้งเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะสลัดหลุดว่าไม่สัมพันธ์กับค่ายนี้เพราะแรงเฉื่
ครับ ใช่ ครับ
อยของภาพลักษณ์อิทธิพลของอดีตนายกคนไกลบ้านมันยังสามารถ
อืม ครับ
ทำงานมวลชนกับกลุ่มคนบางกลุ่มได้อยู่
อืม ครับ
ก็ย้อนกลับไปดูตอนเรา
อืม
วิเคราะห์ไทยรักษาชาติจำได้ไหม
อ่าฮะครับ
ที่เขาบอกว่าแตกแบงค์พันนะเราบอกไม่หรอกเขาก็ถือเงื่อนไขนี้ในการที่จะสังคายนาพรรคด้วยใครจะไปก็ไป
เออ อืม
ก็แต่เป็นประโยชน์สมประสงค์นะแล้วตอนไปตอนนั้นเนี่ยมันก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของเพื่อไทยด้วยเพราะไปดู
อืม ครับ ครับ
คุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลท่านผู้ชมไปดูดิไทยรักษาชาติเนี่ยพอเห็นพอในส่วนของบิ๊กในเพื่อไทยวิเคราะห์ช่องว่างรัฐมนตรีได้เห็นนะทุกคนแย่งกันจ่ายหมดเลยเก้าอี้รัฐมนตรีมาเห็นน่ะ
อ่า ครับ อ๋อ
ถ้าไม่ผิดพลาดบัญชีรายชื่อคนสำคัญเนี่ยป่านนี้สองพรรคใหญ่จับมือกันเป็นรัฐบาลไปแล้วลุงตู่ผมกลับกรมแล้ว
ครับ เออ ครับ อืม อ่า ครับ <laughs> ลุงตู่เข้าบ้าน
เอาจริง
ครับผมอ่าฮะพี่ไพศาลจะ
ๆมันเห็นภาพชัดไง
อ่าฮะ
แล้วการเมืองมันมาแบบเนี้ย
ครับ เออ
ผมขออนุญาตภาพอีกหน่อยได้ไหม
อ่า ครับเป็นไง อ่าฮะ
แล้วประชาชนก็จะบอกก็ไปประชาชนพี่น้องผมเนี่ย
อ่าฮะ
ก็รู้สึกชื่นชมยินดีกับคำที่เขาโอ้โลมปฏิโลมโอ้ประชาชนไม่ได้โง่ประชาชนไม่ได้โง่
<laughs>
ผมอยากจะบอกว่าพี่น้องครับ
เออ
เขาถีบเราออกไปทุกครั้งซึ่งเวลาเขาขัดแย้งกันแล้วเราจะเอาแล้วเขาจะเอาพวกเราไปเป็นเครื่องการันตีว่าเขาอยู่ข้างเราคือเขาจะบอกว่าพี่น้องไม่ได้โง่
เออ
ถ้าพี่น้องไม่โง่
ครับ
นะครับ เราเชื่อมั่นว่าเราฉลาด
เออ
เราดูคุณภาพสสในสภาที่เราเลือกมาสิ
เออฮะ อืมครับ
เราเห็นบทบาทเขาในสภาเราก็มาวิพากษ์วิจารณ์ไอ้นี่มันทำไมเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้
เออ
ถามว่าใครเลือกนะครับ
ครับ เออใช่พี่น้องเลือก
จะบอกว่าพรรคเลือกแต่เราเป็นคนพรรคเนี่ยเป็นคนส่งคนพวกนี้ไปให้เราเลือก
ครับ อืมอ่ะฮะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกถ้าเราคิดว่าเขาไม่ดี
ครับอืม
แต่เวลาพอมีใครไปวิจารณ์ว่าเอ๊ะสสคนนี้คนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
อือฮึ
เลือกมาได้ยังไง
ฮะ
พี่น้องผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ
มีแต่พวกนักการเมืองนี่แหละไปบอกคุณอย่ามาชี้หน้าด่าประชาชนนะประชาชนเขาไม่โง่
เออ เออครับ
ผมก็อยากจะตั้งคำถามกับพี่น้องว่าพวกเราไม่ได้โง่หรอกแต่ทำไมคนที่เราเลือกเนี่ย มันจึงไปเป็นแบบนั้น
ครับ
หรือว่าไอ้คนพวกนี้มันโง่ดักดานโง่มาแต่กำเนิด
ถามกลับไป เออ
ถึงเราจะเป็นคนฉลาดเลือกมันเข้าไปมันก็ยังโง่อยู่
ครับ เออฮะ
อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนี่ขอภาค
ครับ
ปิดท้ายไว้เลย
อ่าเอากลับมาฟังพี่ไพศาลจะขยายความตบท้ายยังไงครับพี่ไพศาลครับ
คือ ในประเด็นสนามเลือกตั้งลำปางการตัดสินใจคุณพินิจเนี่ยนะครับผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ย
อืม
เหล่านักวิเคราะห์การเมืองหรือว่าสื่อเนี่ยนะฮะข้ามประเด็นเรื่องนี้ไปได้เลยประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่า
อืม ใช่ใช่
อนาคตทางการเมืองบทบาทของคุณทักษิณเนี่ย
อือฮึ
จากนี้ไปเนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างไรเนี่ยน่าตั้งคำถามและน่าติดตาม
อ๋อครับ
นะเพราะว่าดูรูปการหลายๆอย่างรวมทั้งสถานการณ์การไม่ลงสมัครของคุณพินิจเนี่ยนะมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลง
เออ ครับ อืม อื
สำหรับตัวคุณทักษิณ
ม ครับเออ
นะซึ่งตอนนี้มันคงภาพมันคงยังไม่ชัดแต่ว่า
เออ
มันคงต้องค่อยๆดูกันไป
อืม
นะปรากฏการณ์มันอาจจะค่อยๆมีมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็
ครับ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันน่าจะได้ข้อสรุป ที่ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจน
คือแสดงว่า ปรากฏการณ์ของคุณพินิจที่ไม่ลงสสไม่ลงเลือกตั้งซ่อมเนี่ยพี่ไพศาลกำลังบอกมันคือ จุดเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนของคุณทักษิณที่จะ
ก็อย่างที่ผมบอกว่าคุณพินิจเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ทำงานการเมืองมานานทำอย่างนี้เนี่ยนะในทางการเมืองเนี่ยเขาถือว่าหักกัน
แสดงให้เห็น ใช่ ครับ
ถ้าคุณกล้าหักแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าคุณหมดความ
อืม
วิตกกังวลที่จะต้องไปเกรงใจใครทั้งสิ้น
เออ ครับอืม
นะฮะ
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะ
เออ
แม้กระทั่งหัวหน้าพรรค
ครับ อ่าฮะ
แม้กระทั่งประธานยุทธศาสตร์
ครับ
และ
อืม
ยิ่งกว่านั้นอีก
อ่าใช่
คุณไม่ต้องมีความเกรงใจต่อไป
ครับ
ก็แสดงว่ามันก็พร้อมพูดง่ายๆว่าพร้อมที่แบบว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็ถ้าจะต้องโบกมืออำลากันก็ไม่มีปัญหา
พร้อมรบ อืม อ่าฮะ
นะ
ครับ
ซึ่งอะไรทำให้ถึงกล้าคิดได้ขนาดนั้นว่าเอาโบกมืออำลาก็ไม่มีปัญหา
เออ อืมเวลาที่เหลือ
มันก็น่าจะต้องมีอะไรแน่นอน
ครับใช่ใช่
ครับ